สวัสดีค่ะ ชื่อพรพิไลนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ผัดไทยจากภูเก็ตนะคะ สรรเมนูผัดไทยให้ง่ายกับการปรุงสำหรับ ผู้คนทั่วโลกนะคะไม่ต้องเพื่อที่จะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะ เตรียมเครื่อง แค่มีผัดไทยของเราเนี่ยก็จะสามารถปรุงได้อย่างง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ ดังนั้นต่อไปนี้เนี่ยเรื่องการทำผัดไทยก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โดยที่ใครปรุงก็จะอร่อยเหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องมีความชำนาญพิเศษเฉพาะด้านก็สามารถจะปรุงได้ ผัดไทยภูเก็ตตำรับข้าวแดงจะทำให้ ผัดไทยเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนทั่วโลก
ผัดไทยภูเก็ต wird eine ganz einfache Sache für ganze Welt. Auf die Bühne.
Wir machen jetzt Pad Thai Nudeln, thailändische Gebratnudeln von der Herrn Dr. Thirawat, ein renommierter Koch in Thailand. Wir haben ihn eingeladen hier auf der Hier ist Eier. Eier wird gemacht und er trennt Eier und Nudeln. Herr Dr. Thirawat, vielen, vielen Dank. Einen kleinen Applaus bitte ich dann bei unserem Koch, Herr Thirawat. Vielen, vielen Dank.